สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ เป็นวันที่สองแล้วที่ สามารถเข้าไปเช็คได้ว่า เงินเข้าในกระเป๋าตังเราหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของคนละครึ่ง และก็ผ่านการคัดกรองมาร่วมโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งเมื่อวานหลายๆคนอะเช็คแล้ว ใช้เงินแล้วนะครับ แต่มีอีกเยอะเลยผมว่าที่ยังเช็คไม่ได้นะครับ เลยยังไม่สามารถไปใช้ใช้เงินซื้อของผ่านโครงการเราชนะได้นะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าระบบของโครงการเราชนะเมื่อวานอะน่าจะมีปัญหา นะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้าไปใช้งานเยอะนะครับ ระบบเรียกตามภาษาบ้านๆว่าระบบล่มไปเลยนะครับผม หลายคนใช้แล้วหลายคนยังไม่ได้ใช้ มีอีกหลายคนที่ถามมาว่าแล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่าตังเข้าแล้ว แล้วตังที่เข้าอ่ะจะเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง แล้วที่ว่าใช้ได้ทุกร้านอ่ะร้านไหนบ้างนะครับ เป็นคำคำถาม อยอดฮิตของคนที่ ร่วมโครงการคนละครึ่งในครั้งแรก นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคย ใช้โครงการคนละครึ่ง หรือสำหรับคนที่เคยใช้คนละครึ่งแล้วมาใช้โครงการเราชนะนะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าร้านไหนนะครับ ที่เขารับ ไอตัว เราชนะบ้างนะครับ ง่ายๆเลยสังเกตได้คือไปที่ร้านนะครับ ถ้าเห็นป้ายอย่างนี้นะครับ เห็นป้ายอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปที่ร้านแล้วเราเห็นป้ายตรงนี้นะครับร้านนี้เขาร่วมโครงการนะคนละครึ่งเราชนะธงฟ้าประชารัฐ นะครับ ถ้าเห็นป้ายอย่างนี้ เราสามารถใช้สิทธิ์โครงการเราชนะของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าไปแล้วไม่มีป้ายพวกนี้ก็ให้ถามครับ ง่ายที่สุดนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนถ้าจะเข้าไปเช็คก่อนว่าตกลงเงินเข้าหรือยังนะครับโอเคให้เราไปที่ตัวแอปเป๋าตังก่อนเลยครับนี่ครับแอปเป๋าตังของเรานะครับ เข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วมันก็จะให้ใส่รหัส เลขหกตัวเหมือนเดิมก็ใส่ใส่ไปเลยครับ ใส่รหัสเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าตัวนี้ให้เราไปกดตรง G Wallet ครับเหมือนเดิมเลยเหมือนกับการเข้าใช้ สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งนะครับเหมือนกันเลยเข้าใน G Wallet ครับ พอเราเข้ามาใน G Wallet แล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้ สามแถบก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ เราต้องการจะใช้สิทธิ์จากแถบไหน นะครับวันนี้เราต้องการจะใช้สิทธิ์จากเราชนะนะครับเราก็กดเข้ามาในแถบที่หนึ่งเลยครับ กดเข้าไปปึ้ง โอเคพอกดเข้ามาแล้วนะครับในหน้าตัวนี้มันก็จะมีบอกว่าตรงนี้นี่ นะครับ สิทธิเราชนะที่ใช้ได้ในวันนี้นะครับ ก็คือปกติตรงเนี้ยถ้าเป็นเมื่อวานเลยอ่ะตรงนี้จะเป็น สองพัน นะครับ เพราะว่าเป็นยอดเงินงวดงวดแรกที่ทางรัฐบาลโอนเข้ามาให้นะครับ โอนเข้ามาเมื่อวาน แต่เมื่อวานหลายๆคนอ่ะยังไม่ได้ใช้ เพราะเข้าไปเช็คไม่ได้ เพราะระบบมันล่มนะครับ แต่พอดีของผมผมเช็คเมื่อวานตอนเย็น แล้วผมก็เลยไปตลาดนัดก็ไปซื้อของมานะครับ ซื้อของมาก็เลยเหลืออยู่อ่าพันแปดร้อยห้าสิบผมซื้อไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อวานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะในการซื้อของนะครับ กับร้านที่ร่วมโครงการนะครับ โอเค พอเราเห็นว่าเรามีเงินนี้แล้วนะครับ มีเงินแล้ว อย่างนี้เราซื้อของได้แล้ว เราก็ไปเลยสมมุติว่าต้องการจะซื้อขนมนะครับ ซื้อขนมไปถึงไปที่แม่ค้าบอกซื้อขนมยี่สิบบาทนะครับ ไปถึงซื้อขนมยี่สิบบาท แม่ค้าก็เตรียมขนมเตรียมโทรศัพท์ของของตัวแม่ค้าเอง ในส่วนของเราเราก็เตรียมของเราก็คือนี่ครับ กดตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนกับโครงการคนละครึ่ง หรือใครที่ยังไม่เคยใช้โครงการคนละครึ่ง ก็คือกดตรงนี้สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ้ง นี่พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นหน้าจอเหมือนกับถ่ายรูป ให้เราเลื่อนหน้าจอตัวเนี้ยไปที่กรอบ คิว อาร์ Code ของแม่ค้านะครับ ที่เขาทำเอาไว้ให้แล้วอ่ะเราเลื่อนเลื่อนไปเลยครับ นี่ ผมเลื่อนเข้ามาแล้ว โอเค บนสุดนะครับ สิทธิคงคงเหลือ ตอนนี้อยู่เท่านี้นะครับ อ่าตรงนี้ชื่อของเราใช้สิทธิ์โครงการเราชนะนะครับ อ่า ต้องการจะซื้อของนี่ ซื้อของร้านยายบุญให้ขนมไทย ซื้อของเป็นยอดยอดเงิน เท่านี้ ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็กดยืนยันสิทธิ์ตรงนี้เลยครับ นี่ถ้าถูกต้องยืนยืนยันสิทธิ์ตรงนี้นะครับ อ่ากดยืนยันสิทธิ์เลยครับ ปึ้ง พอเรากดยืนยันสิทธิ์ มันก็จะให้เราอ่ะใส่รหัสของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ จึงโอเค พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะมาตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า โอเคทำรายการสำเร็จนี่ครับทำรายการสำเร็จแล้วนะครับทำสำเร็จอ่าคุณวิรัตซื้อของร้านยายบุญให้ยี่สิบบาทนะครับ เสร็จแล้วทีนี้อ่าเราก็จะกลับหน้าจอหลักเลยนะครับ ตรงนี้นี่เลื่อนเลื่อนกลับหน้าจอหลักปุ๊บพอเราเลื่อนกลับมานะครับ เราเข้าไปเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเงินในเราชนะเหลือเท่าไหร่กดเข้าไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะซื้อของอ่ะมันมีอยู่พันแปดร้อยห้าสิบตอนนี้เหลือพันแปดร้อยสามสิบนะครับ ผมซื้อของมาแล้วยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งถามว่าเราสามารถเช็คได้ไหมว่าเอ้ยเราเราซื้อของไปแล้วเท่าไหร่วันไหนยังไงเช็คได้ครับ ตรงนี้นี่ดูประวัติการใช้สิทธิ์เราชนะนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อวานนี่ที่ผมซื้อของอันนี้ อันนี้ผมซื้อ ซื้อเมื่อวานสองอันนี้ซื้อเมื่อวาน นะครับ ไอ้ตัวนี้ซื้อวันนี้นี่เห็นไหมครับ เราสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าเราซื้อของมาแล้วเท่าไหร่ ถูกต้องไหมกับเงินที่หายไป นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรก็ออกมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะลองลองใช้ตัว แอปเราชนะนะครับ ซื้อของ ซึ่งเราชนะคนละครึ่งแล้วก็สิทธิ์เที่ยวเที่ยวด้วยกัน ทั้งหมดเนี้ยโครงการทั้งหมดเนี้ยมันจะหมดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาพร้อมกันนะครับผม ใครยังมีเหลืออยู่ในส่วนไหน อยากจะไปใช้ก็ไปใช้ได้ นะครับ คนละครึ่งผมเหลืออยู่ สิบ บาทตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ เนี่ยคนละครึ่งผมเหลืออยู่ สิบ บาท นะครับ ยังไม่ได้ไปใช้ เดี๋ยวก็ไปซื้อขนมนะครับ โอเค หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ